สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เป็นเดินแบบไม่ว่าจะเรียน acting ไม่ว่าไม่ว่าจะไปเอ่อเล่นละครวอบวอบแวมแวมยังไม่เห็นลูกเลย ค่าตัวนะคะห้าร้อยแต่แม่ขับรถไปน้ำมัน สองพันห้าร้อย แล้วแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลอีก สองพันห้าร้อย ณวันนี้ก็ขอบคุณการแสดงที่ทำให้แก้มบุ๋มมีวันนี้ แล้วแม่คนนี้ก็ตามส่งประกบลูกตลอด แล้วก็บอกลูกว่าวันหนึ่งต้องเป็นวันของลูก แล้วก็บอกทุกคนนะคะว่าโลกโซเชียล ดังภายในข้ามคืนถ้าคุณโดนใจ บอกเลยนะคะว่าแม่เล่น TikTok TikTok มีจุดจุดหนึ่งถ้าคุณเก่งเกินไปเนี่ย อะไรก็ได้ที่เลียวสุดเลย อย่างลูกชายไปเที่ยวไปเที่ยวกลางคืนแล้วเจอแม่ เราเจอกันไปบังเอิญ แล้วลูกชายลงเลย คนตามลูกชายสิบล้าน โอ้ยมันคืออะไร มันคืออะไร คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แล้วก็เป็นต้นตำรับของ TikTok ก็คือ สดสดแล้วใช้วิธีธรรมชาติ ถ้าคุณปรุงแต่งอย่างแม่เนี่ย เล่นร้องเพลงไม่ได้สมกับชุดเลย ใส่ชุดราตรีหรูแต่ไปลงไปลงในอ่างน้ำแต่คนกดเคขึ้นก็โอเคนะ แต่ถ้าเราแต่งตัวสวยๆ แล้วเราสร้างภาพ
เขาบอกว่า
เขากดเราพัน
พูดไปพูดมาก็พูดถึงลูกชายนะคะ รู้เลยนะคะเนี่ย <laughs> อ่ะอยากฟังแก้มบุ๋มพูดถึงแล้ว
เอางี้ สุดท้ายละ
ค่ะ
มีใครอยากถามเกี่ยวกับโลกออนไลน์อะไรบ้างที่รู้สึกว่าอยากรู้ เดี๋ยวจะตอบให้เพราะว่ามันน่าจะเหลือเวลาอีกสักประมาณไม่เยอะมาก ดีไหม
มีไหมคะ
สั่งแล้วนะคะบอบมะม่วง
แต่ไม่มีคนข้างหน้านี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ เราพูดอะไรก็ยักหน้าตลอดเลยนะคะ
พ่อเจนเป็นไงบ้างพ่อเจนดีแล้วค่ะกลับบ้านอยู่ปกติแล้วค่ะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่บ้านเหมือนเดิมแล้ว
ไม่หนูเห็นอย่างตัวแทนครีมอะไรหน้าหนุ่มอ่ะน้องเขาก็ไม่ได้เห็นหน้านะเขาให้เขาหันกล้องให้เห็นแค่ครีมอ่ะ รู้ออกปะแต่เขาเขาพูดหน้าเออเขาก็จะไม่จำเป็นต้องเห็นหน้า
ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
จุดเริ่มต้นของการทำโลกออนไลน์ใช่ไหมจริงๆแล้วอะอย่างสมมติว่ารุ่นแม่อะอย่างตอนที่แม่ขายที่บ้านขายครีมใช่ไหมคะที่บ้านหนูขายครีมจุดเริ่มต้นของแม่คือแม่เป็นโลกออฟไลน์ก่อนก็คือเจอใครแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองใช้เองแล้วก็ทำส่วนของหนูอะจุดเริ่มต้นมาจากการขายเสื้อผ้ามือสองเพราะว่าหนูอะชอบเขาเรียกว่าอะไรอะใส่เสื้อผ้าก็คือเปลี่ยนทุกวันอะก็คือไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำแต่ว่าเสื้อผ้าก็คืออย่างซื้อมาอย่างเงี้ยซื้อทีนึงเยอะมากแล้วก็ใส่ทีละครั้งแบบ
อืมอืม ใช่
แค่ตัวแค่ครั้งเดียวอะเต็มที่คือสองครั้งแล้วก็ขายต่อแต่ว่าจะขายในราคาที่แบบมันไม่ได้กำไรเนอะเช่นสมมติว่าซื้อมาแล้วก็ใส่ก็อาจจะขายสักห้าสิบแปดสิบตอนเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นแล้วก็ใช้เงิน ระบบเขียนเอา แล้วก็ค่อยๆฝึกฝนอย่างตัวตัวเองอ่ะเป็นคนขี้อายมาก ถ้าพื้นฐานแล้วก็คือเป็นคนแบบเจอคนเดียวแล้วรู้สึกมาประหม่า รู้สึกแบบไม่มั่นใจ พอวันหนึ่งที่แบบมีโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เลยยิ่งแบบประจวบเหมาะกับตัวเองที่เป็นคนที่ขี้อายเวลาเจอใครไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขินไม่กล้าสบตาไม่กล้ามองหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นการฝึกว่าคุยกับกล้องคุยกับโทรศัพท์มันก็เลยทำให้ความประหม่าของเรามันน้อยลง
ส่วนแม่ก็คือขายของในโลกออนไลน์ตั้งแต่เริ่มขายของคือเป็นคน
ไม่ไม่ได้ขายของในโลกออนไลน์ตั้งแต่เริ่มขายของค่ะแม่ขายออฟไลน์ค่ะ
เพราะ เออเขาเรียกอะไรรู้ไหมคือหนึ่งกลัวเช่าที่แล้วมีค่าใช้จ่ายข้อที่สองกลัวออกจากบ้านแล้วมีค่าใช้จ่ายก็ใช้บ้านตัวเองเป็นออฟฟิศแล้วก็ขายของให้ทุกคนหนึ่งเราไม่มีค่าใช้จ่ายมันทำให้ยุคนี้เนี่ยสำหรับแม่ลีก็คือมันเหมือนสามสิบสี่ปีที่แล้วที่แม่ลีขายของขายขายเครื่องสำอางเพราะไม่ต้องการมีค่าใช้จ่ายแล้วไม่ต้องการสร้างสร้างเขาเรียกอะไรนะสร้างสร้างค่าใช้จ่ายที่จะต้องมีคนมาช่วยโดยการขายเองอย่างที่ลูกบอกคือไปปั๊มน้ำมันก็ขายได้ไปเดินในห้างก็ขายได้เพราะว่าเราใช้ตัวตนเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อโลกออนไลน์เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยชินกับการขายที่ไม่ต้องไปพบคนมันก็เลยเกิดสิ่งแบบนี้ขึ้น
อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่หนูอยากบอกว่าการขายออนไลน์อ่ะเราไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ
ใช่
เรามีแค่มือถือ แล้วก็ขาตั้งกล้องสักตัวหนึ่งสักชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้เขามีการดึง affiliate ต่างๆเราไม่ต้องลงทุนเราอาจจะมีสินค้าที่เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นการปักอยู่เฉยๆแล้วก็อย่างถ้าเกิดใครที่ติดตามหนูก็จะเห็นว่าฉากหลังบ้านหนูอ่ะมันคือความเรียวที่เกิดขึ้นว่าเราไม่มีการจัดแต่งหรือว่าอะไรสินค้าหรือกล่องที่เขาอย่างใส่ของก็จะเป็นแบบตะกร้าธรรมดาต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบ มันมันในนี่มากมันมันเลียวมากๆอะไรเงี้ยมันคือจุดขายของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งถ้าถามว่าเราไปแบบจะไปแข่งขันหรือว่า
มันสมไง อืม อืม
ขายของดั้มราคาให้ถูกเหมือนคนแบบบางคนหรืออะไรเงี้ยเราสามารถเราไม่สามารถทำได้นึกออกไหมแต่ว่าเราก็มีจุดขายของเราที่รู้สึกว่ามีกลุ่มของคนที่เขาชอบเราทำอะไรเงี้ย
อืม ใช่ แล้วแล้วการขายของเนี่ยเราต้องขายของที่ขายตัวมันเองขายตัวมันเองคือไม่ใช่โฆษณาแบบอยากอลังการงานสร้างแต่ว่าเขาใช้เราแค่ครั้งเดียวแล้วเขาไม่ใช้เราแต่ณวันนี้ของในบ้านเราเนี่ยเขาใช้ครั้งหนึ่งสามสิบปีหรือยี่สิบปีเขาก็ยังตามเราเขาเรียกว่าขายของที่มันเป็นแบรนด์แบรนด์ ยืนหนึ่งไม่ขายของแฟชั่นสำหรับแม่ลีนะก็คือขายของที่เป็นตำนานคือเราทำอะไรก็แล้วแต่เรามุ่งไปที่จุดนั้นเรามีความสามารถมีความรู้เรื่องเรื่องครีมบำรุงผิวหน้าเราก็ทำหน้าเราให้ดีที่สุดเพื่อให้คนเห็นเราว่าเราคือเจ้าของครีมเราสามารถที่จะขายของได้เราขายของเรื่องหุ่นเราทำตัวเราเนี่ยให้หุ่นหุ่นเราเหมือนกับสินค้าเราที่เราจะบอกสรรพคุณมันที่สุดของการที่เราจะขายของแล้วอยู่ได้ยาวด้วยทั้งธรรมดาและ โลกโซเชียล อ่ะเรายิ้มหวานลูก ดูหลบกล้องนะเธอ
เอาให้แม่พูดไง
อ่ะฉันพูดจบแล้วอ่ะ อ่ะตอบคิว
เขาบอกว่าจุดขายของพี่บุ๋มคิดว่าจุดขายพี่บุ๋มในโลกออนไลน์คืออะไรเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์
จุดขาย
ตัวตน
อ่ะของแม่ก่อนเลยอ่ะแม่พูดเลย
ของแม่ก็คือจุดขายของแม่ทั้งงานนอกไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีแม่ลีวันนี้จุดขายของแม่ลีคืออายุเป็นเพียงตัวเลข อายุเป็นเพียงตัวเลขแล้วเราเนี่ยจะชนะคนไม่ไม่ได้พูดว่าชนะโอเค คุณมีเงินมากกว่าเราเราขยันเราก็จะตามคุณได้คุณมีทุกอย่างครบแต่คุณจะไปหาสิ่งที่คุณสร้างทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้ร่างกายแม่ลีก็จะเป็นผู้หญิงตัวอย่างในเรื่องร่างกายว่าผมฉันก็ไม่ได้ไปตามวัยร่างกายฉันไม่ได้ไปตามอายุสโลแกนสำหรับการเดินทางของแม่ลีคือทำตัวเหมือนเด็กยี่สิบห้าฉันไปเที่ยวไหนฉันขับรถเองตั้งแต่โคราชมาถึงกรุงเทพคิดถึงคุณยายก็ต่อจากกรุงเทพไปราชบุรีจากราชบุรีก็มานอนกรุงเทพเรามีความรู้สึกว่าการที่เราดูแลร่างกายมาตั้งแต่ศูนย์ณวันนี้มันขึ้นมาเนี่ยร่างกายเราเนี่ยมันไม่ใช่อ่อนล้าไปตามสภาพคือการจบอายุแต่ร่างกายเราผิวพรรณเราเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ไปตามกาลเวลาสโลแกนในโลกออนไลน์ของแม่ลีก็คือ อายุเป็นเพียงตัวเลขอ่ะ
เขาไม่ได้ถามสโลแกนแม่ค่ะเขาถามว่าจุดขายแม่คืออะไรค่ะ
จุดขายคืออวดรูปร่างและผิวพรรณค่ะ อันนี้เห็นตัวตนชัดไหมคะรูปร่างและผิวพรรณ
แล้วจุดขายพี่บุ๋มล่ะคะ
ซึ่ง อายุห้าสิบแปดมันเป็นไปไม่ได้
พอก่อนค่ะ
อุ้ยเธอเอามั่งเอาเดี๋ยวหมดอุ้ยตายแล้วบ้าไหมอุ้ยผักฉันบาปนะอุ้ยตายแล้วผักฉันหัวชนอะ
ถ้าใครอยู่ตรงนี้หนูยังไม่ได้ผลักนะคะทุกคนเห็น
อุ้ยตายลูกผักหัวชนนะคิวบาปเนาะอุ้ยหัวชนอีกแล้วลูกอย่าผลัก
ผีดึงหรือเปล่าแม่
อุ้ยตายดูดูยิ้มอะไรคะ <laughs> เขาไม่ได้ยิ้มแล้วเขาเขาเล่นเกม
อ่ะสรุปจุดขายพี่บุ๋มคืออะไรคะ
จุดขายของหนูคือเป็นตัวเองแล้วก็เรียวสมมติว่าในบ้านเราพูดกับแม่
อ่า
บ้านอื่นอาจจะมีการพูดว่าคุณแม่
คุณแม่ค่ะอ่ะ
แม่ขาคุณแม่อะไรเงี้ยซึ่งแม่เคยบอกว่าบุ๋มทำไมไม่พูดแบบนั้นหนูบอกว่าแล้วทำไมในเมื่อแม่ยังเรียกตะโกนหนูว่าบุ๋มอย่างนี้เลยถูกปะแล้วเราไม่ได้พูดอย่างนั้นกันมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ย
อืม
มันก็คือความเรียวคนที่เข้าใจก็คือคนที่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจก็รู้สึกว่าเราเป็นคนก้าวร้าวแต่ความจริงแล้วอะ คนไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวตนของเราอะความรู้สึกของเราจริงๆอะเป็นยังไงแต่ถ้าคนที่เขาติดตามเราเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะเข้าใจ
อืม
ว่าเราเป็นยังไงหรือว่าความจริงใจที่เรามีให้กับคนรอบข้างอะเป็นยังไง
อืมใช่
อันนี้คือจุดขายของเราซึ่ง มันอาจจะต้องใช้เวลาในการที่คนบางคนอาจจะมองเลื่อนผ่านแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบหน้าเขาไปเลย แต่ว่าบางคนก็รู้สึกว่ามองแล้วเอ้ย
อืม
คนนี้เขาแบบดูไม่สร้างภาพดีอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติก็บอกทุกอย่างว่าไม่ว่าจะมีครอบครัวไม่ว่าจะการทำงานหรือไม่ว่าเราจะจะเดินทางไปไหนความเป็นธรรมชาติและเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งเพราะว่าอะไรความเป็นตัวตนของเราเนี่ยถ้าใครโดนใจเราปุ๊บเนี่ย เขาก็จะอยู่กับเราแล้วเขาก็จะชอบเราเวลาที่คนชอบเราเนี่ยเราพูดอะไรเขาก็เชื่อ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วปัจจุบันมี
ง่ายมาก
ดารามาทางช่องทางออนไลน์และแชร์ตลาดออนไลน์เยอะมากขึ้น มีกลยุทธ์ในการทำตลาดออนไลน์ไหม จริงๆอ่ะถ้าเกิดถามตัวเองอ่ะโชคดีที่เราเข้ามาแบบมามาก่อนมากๆแล้ว
มาก่อน
แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เห็นนะเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นนักแสดง ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครจำได้จะมีคนบอกว่านี่เขาเป็นดาราตกอับหรือเปล่ามานั่งขายของ ซึ่งเราขายของอ่ะหลักสิบด้วยซ้ำไม่ได้ขายของเหมือนแบบหลักร้อยหลักพัน แต่เราขายแค่แบบได้กำไรหลักหน่วยอ่ะเราก็ทำแต่เราแค่รู้สึกว่าเงินมากเงินน้อยมันไม่สำคัญ
อืมอืมอืมใช่
เพราะว่าเงินน้อยๆอ่ะออมไปเรื่อยๆมันก็คือเงินเงินก้อนใหญ่ได้เหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เรามาไกลแล้วมาเร็วกว่าคนอื่นเขา
ใช่ ใช่
ส่วนปัจจุบันนี้ถ้าบอกว่าอ่ะนะดาราหรือว่าคนที่มีชื่อเสียงมาดึงตลาดไปในส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ช่องทางอ่ะมันมีช่องทางเกิดใหม่เกือบทุกวันด้วยซ้ำแล้วก็ช่องทางนี้ดังขึ้นช่องทางนี้มาอะไรเงี้ยนี่ว่าการที่รู้ทันกว่าคนอื่น
ใช่
และรู้ก่อนคนอื่นอ่ะเป็นสิ่งที่เราจะได้เปรียบ เช่นสมมติว่า TikTok เนี้ยก่อนหน้าเนี้ยถ้าพูดนะ การปิดกั้นน้อย ใครปักตะกร้าก่อนหน้านี้คือรวยไปแล้วแต่ถ้าช่วงเนี้ยทุกคนมากองกันอยู่ในเนี้ย
อืม
ก็ก็ก็แย่งตลาดกันเหมือนเดิม เราต้องไปให้ก้าวให้ไปก่อนคนอื่นเขาสมมติว่าตอนนี้ช่วงนี้ตัวนี้กลับมาดีเราก็ย้ายไปตรงนั้น หรือว่าเราอาจจะทำควบคู่ไปแล้วเป็นการขยายของตัวเองไปได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำและเป็นการศึกษา
ใช่
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าการที่มางานที่เขาให้ความรู้ต่างๆ หรือว่ามีช่องทางต่างๆอ่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่เราควรมา ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีที่ปรึกษาที่ดี หรือไม่มีใครให้เราปรึกษา
อืม ก็วันนี้วันสุดท้ายนะคะ
ยายพี่แคทยายพี่แคท
เอ่อทั้งเรื่องสุขภาพทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องความงามเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยมันเป็นความรู้ที่ใหม่ๆเราเดินแต่ละละจุดเนี่ยเราสะดุดที่ไหนอะเราหยุดแล้วก็เก็บไว้ในข้อมูลในหัวเรามันง่ายมากที่เราจะเดินไปศึกษาเองและเรียนเรียนเองแต่นะวันนี้มันมีเรียนทางลัดทางโลกออนไลน์เหมือนเดินรอบๆอย่างเงี้ยอย่างที่รอบๆอย่างเงี้ยเรามองแล้วน่าสนใจอันเนี้ยมันเป็นความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ที่เราอะไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนแต่เราเดินมาเราแค่ใช้หัวสมองเราแค่นั้นนะคือจบละ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ดารามาขายของกันเยอะมาก
อือฮึ
แต่ก็ไม่ใช่ดาราทุกคนที่จะขายของดี
ใช่อันนี้เรื่องจริง
นึกออกไหม แล้วบางคนอ่ะอาจจะติดภาพด้วยซ้ำว่า โอ๊ยถ้าดาราถืออ่ะแสดงว่ามารีวิวไม่ได้ใช้จริง
อุ๊ย แม่ค้า อืม ใช่
สิ่งที่เราจะทำได้คือเราต้องใช้จริงและเกิดผลกับตัวเรา
ใช่
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นของกิน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป
ใช่
เราต้องเริ่มจากตัวเราว่าเราใช้จริงและเรา บอกเล่าเรื่องราวออกมาจากความจริงใจ
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่จะทำได้ ถ้าสินค้ากระแสอ่ะใครใครก็ขายได้ แล้วจะบอกให้ว่าการดั้มราคาที่ลงไปอ่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของดี
ใช่
ไม่ได้เป็นเรื่องดี
ใช่
แต่เป็นเรื่องของการที่ทำให้ตลาดเสียแล้วสินค้าชิ้นนั้นน่ะจะพัง
ใช่
และของมันจะจมอยู่ที่ตัวแล้วที่มันเกิดปัญหาอยู่บ่อยๆ
ใช่
เพราะว่าเป็นการดั้มราคา
ใช่ใช่